หมูทอดนะคะ ผัก <laughs> ผัก <laughs> ผัก นี่ก็ผลไม้นะคะชมพู่ล้างปากนะคะเพื่อน แต่ ให้ดูน้องวันเดินนะคะ
เขาดูดเสลดออกให้เมื่อวาน ไปหาหมอไม่บอกเขา
เขาบอกว่าโตแล้วกินข้าวกับคุณยายคุณตา
อืมขึ้นมา
อร่อยมากๆเลย
โอ้ยกิน ให้มันหมดเป็นอันเป็นอันหน่อย
ผัก <laughs> ผัก <laughs> ผัก นี่ก็ผลไม้นะคะชมพู่ล้างปากนะคะเพื่อน กินข้าวเที่ยงกันจ้ากี่โมงแล้วเนี่ยข้าวเที่ยงเนี่ยอร่อยมากๆเลย กินข้าวเที่ยงกันจ้า กี่โมงแล้วเนี่ยข้าวเที่ยงเนี่ย ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงคุณตา
เอา
ข้าวเช้าคุณตาบอกข้าวเช้า แค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆบ๊ายบายจ้าแม่ลำดาวจะกินต่อแล้วนะคะอร่อยมากเลยค่ะ ส้มตำจ้าดูส้มตำ คุณตาตำนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ เพื่อน มากินด้วยกันจ้า แค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆบ๊ายบายจ้าแม่ลำดาวจะกินต่อแล้วนะคะอร่อยมากเลยค่ะ เก่งมากน้องเอิญเอิญ เอิญเอิญ กินข้าวเที่ยงกันจ้ากี่โมงแล้วเนี่ยข้าวเที่ยงเนี่ย เก่งมากน้องเอิญเอิญ เอิญเอิญ ส้มตำ
เขาดูดเสลดออกให้เมื่อวาน ไปหาหมอไม่บอกเขา
เขาบอกว่าโตแล้ว แต่ ให้ดูน้องวันเดินนะคะ แต่ ให้ดูน้องวันเดินนะคะ โอ้ย หมูทอดนะคะ สวัสดีค่ะก่อน ส้มตำจ้าดูส้มตำ คุณตาตำนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ
โอ้ยกิน ให้มันหมดเป็นอันเป็นอันหน่อย
ผัก <laughs> ผัก <laughs> ผัก นี่ก็ผลไม้นะคะชมพู่ล้างปากนะคะเพื่อน
อืมขึ้นมา
โอ้ย คือนาทีแล้ว ส้มตำจ้าดูส้มตำ คุณตาตำนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ ส้มตำ ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงคุณตา ข้าวเช้าคุณตาบอกข้าวเช้า ส้มตำ โอ้ย คือนาทีแล้ว ยายไม่ได้ต้มเนาะ ไม่ต้องกิน ผักดิบไม่ต้องกิน สวัสดีค่ะก่อน
อืมขึ้นมา
กินข้าวกับคุณยายคุณตา ส้มตำจ้าดูส้มตำ คุณตาตำนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ
โอ้ยกิน ให้มันหมดเป็นอันเป็นอันหน่อย
อืมยายไม่ได้ต้มเนาะ ไม่ต้องกิน ผักดิบไม่ต้องกิน ทำไม